สวัสดีครับวันนี้หมูจากช่องหมูหลงทางครับผมวันนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในบ้านอีกอย่างนะครับผมที่สำคัญมากๆเลยนะครับผมถ้าทุกบ้านนะใช้น้ำประปาอยู่ยังไงหมูคิดว่าน่าจะมีปัญหาแบบที่หมูเจอนะครับอย่างที่หมูเจอเนี่ยก็ได้เจอช่วงช่วงเวลาที่สมมุติเวลาหน้าแล้งเนาะเวลาหน้าร้อนหรือเวลาที่น้ำน้อยๆเนี่ยน้ำประปาเนี่ยมันจะมีกลิ่นนะครับผมจะมีทั้งตะกอนมีทั้งกลิ่นมีทั้งรสชาติแปลกๆเวลาเราแปรงฟันเวลาเราอาบน้ำหรือเวลาเราบ้วนปากอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยนะว่าน้ำประปาที่บ้านเราเนี่ยมันมีอะไรสิ่งแปลกปลอมเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมหมูก็เลยต้องหาอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ด้านหน้าของ Philips มาช่วยหมูนะครับผมเพราะว่าหมูเจอปัญหานี้แล้วเจอหนักมากจริงๆถ้าบ้านไหนมีแท้งน้ำนะทุกคนลองไปเปิดดูในแท้งดูครับผมว่าแท้งเราอะน้ำประปาที่วิ่งตรงเข้ามาในแท้งเราแล้วก่อนที่จะเข้ามาใช้ภายในบ้านเนี่ยมันสกปรกมากนะครับคือเวลาเราเปิดก๊อกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมันใสแหละสะอาดดูปกติแต่ถ้าไปเปิดแท้งดูนะทุกคนทุกคนจะเห็นเลยว่ามันสกปรกมากแนะนำว่าให้หนึ่งปีล้างแท้งสักหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับเพราะว่าแท้งน้ำเราเนี่ยเราเก็บน้ำเนี่ยเราก็คิดว่าน้ำมันสะอาดถูกไหมมันเป็นแบบระบบปิด แต่พอเข้าไปดูแล้วอ๋อที่มันไม่สะอาดคือสิ่งตะกอนต่างๆที่มันมากับน้ำประปาเข้ามาในบ้านเรานี่แหละเราที่เราใช้อาบน้ำที่เราใช้ล้างหน้าแปรงฟันทั้งหมดก็คือมาจากแท้งนี้นะครับผมรวมถึงน้ำกินด้วยนะเพราะสำหรับบางบ้านที่อย่างบ้านหมูก็ไม่ได้ซื้อน้ำกินเป็นขวดๆมานะครับผมเราก็จะใช้น้ำประปาแล้วก็มาต้มหรือว่าตอนนี้หมูก็ไม่จำเป็นต้องมาต้มแหละหมูสามารถเอามากรองโดยใช้เครื่องกรองต่างๆเหล่านี้มาใช้ได้เลยนะครับผมวันนี้ก็เลยซื้อมาสามแบบเลยก็คือใช้ทั้งแบบอันนี้ใช้กะก๊อกน้ำทั่วไปเลยที่อยู่ตามล้างผักอะไรต่างๆแล้วก็ปรับได้หลายระดับด้วยนะแล้วมันก็กรองได้ละเอียดมากๆเลยครับพวกเนี้ยกรองได้แบบเหลืออยู่แค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนเองนะครับอันนี้สำหรับใช้ที่อ่างล้างจานในบ้านล้างจงล้างจานบ้วนปากอะไรต่างๆอันนี้ได้หมดเลยมันจะมีอะแดปเตอร์เปลี่ยนหัวก๊อกได้หมดเลยนะครับผมส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับฝักบัวบ้านเราสบู่อาบน้ำนี่แหละเราก็จะสามารถเอาติดตั้งเพื่อคนที่สำหรับคนที่มีปัญหาอย่างหมูมีเป็นสิวที่หลังเป็นสิวที่หน้าอันเนี้ยเหมือนจะช่วยได้นะครับผมเพราะว่ามันกรองน้ำก่อนที่จะมาอาบน้ำถึงตัวเรามันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวกลางตัวกรองใหญ่ที่สุดเนี้ยอันนี้จะเป็นเหยือกกรองน้ำนะครับผมก็คือสมมุติว่าเราเอาเพื่อความมั่นใจแล้วกันเนาะบัวคือกรองจากก๊อกแล้วทีนึงแล้วก็มากรองใส่อันนี้อีกทีนึงเพื่อลดสารคลอรีนพวกคลอรีนพวกตะกอนพวกสิ่งเจือปนสิ่งแปลกปลอมที่มันมากับน้ำประปานะครับผมตัวเนี้ยมันกรองได้ละเอียดมากๆเลยนะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมาทำรีวิวแนะนำให้ทุกคนเห็นอีกอีกแบรนด์หนึ่งอีกอย่างหนึ่งของตัว Philips นะกันนะครับผมเพราะก่อนหน้านี้ Philips เนี่ยหมูก็มีใช้เครื่องนวดเท้าเครื่องนวดตาไปแล้วแล้วพอเข้าไปดูในร้านของ Philips เนี่ยก็เลยโดนตกอีกครับก็เลยเฮ้ยเฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นปัญหาที่หมูเจออยู่นี่หว่าตัวนี้ก็เลยจะมาช่วยหมูให้ลดปัญหาเหล่านั้นลงไปนะครับก็ยังไงเดี๋ยวหมูจะไปรีวิวแต่ละตัวให้เนาะแล้วก็ unbox ตอนนี้เดี๋ยวหมู unbox ให้ดูก่อนว่าแต่ละกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้างอยู่ในนั้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะไปรีวิวการใช้งานต่างๆแล้วหลังจากการใช้งานแล้วมันเป็นยังไงนะครับผม กลิ่นมันหายไปไหมเพราะว่าอย่างบ้านหมูเนี่ยมันชัดเจนมากๆเลยกลิ่นคอคอเลนกลิ่นสนิมเนี่ยน้ำเนี่ยจะมาค่อนข้างเยอะก็ไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับโอเคครับเดี๋ยวหมูจะมา unbox ตัวนี้ก่อนนะครับเครื่องกรองน้ำหัวก๊อกจะเป็น AWP สามเจ็ดศูนย์สี่ นะครับตัวนี้นะโอเคครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องตัวนี้กันนะครับนี่ อ๋อมันเป็นชุดแบบนี้มาอุปกรณ์ในกล่องจะมีประมาณเท่านี้ครับผมอ่ะตัวพระเอกของเราก่อนละกันคือตัวนี้แพ็คอยู่ในกระดาษอย่างดีเลยครับ การกระแทกอย่างดีเลยนะตัวเครื่องดูกระทัดรัดดูโอเคมากๆเลยนะไม่รู้ฟังก์ชันใช้งานเป็นยังไงบ้างนะอ่ะมีตัวเครื่องมีชุดอะแดปเตอร์ที่เปลี่ยนใส่หัวก๊อกต่างๆนะครับผมเพราะว่าก๊อกแต่ละบ้านอาจจะใช้ไม่เหมือนกันเนาะบ้านหมูก็จะเป็นก๊อกอีกแบบหนึ่งเกลียวนอกเกลียวในแล้วแต่เขามีอะแดปเตอร์มาให้แบบนี้หมดเลยนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับพวกใช้ก๊อกน้ำข้างนอกบ้านนะครับผมพวกก๊อกน้ำในสวนอะไรเงี้ยแต่บ้านหมูหมูเอามาใช้หมูจะเป็นใช้ในภายในบ้านนะครับแล้วก็จะมีคู่มือในคู่มือจะมีคู่มือภาษาไทยด้วยนะครับผมสำหรับบางคนที่ยังติดตั้งไม่ได้เก่งมากอะไรก็สามารถอ่านคู่มือในนี้ได้ในคู่มือนี้ก็จะมีวิธีการติดตั้งให้มีการเลือกอะแดปเตอร์ว่าอะแดปเตอร์ตัวไหนต้องทำแบบไหนบ้างนะครับผมวิธีการใส่ไส้กรองวิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะครับผมก็จะมีหมดเลยนะครับผมก็ไงเดี๋ยวผมจะไปรีวิวขั้นตอนการใช้งานให้อุปกรณ์หลักๆในกล่องก็จะมีเท่านี้นะครับผมก็คือตัวเครื่องตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวคู่มือนะครับผมมาเรามาดูที่ตัวเครื่องกันที่ตัวเครื่องเนี่ยไอตัวเนี้ยเท่าที่หมูเข้าใจได้คือตรงเนี้ยคือปรับวันที่นะครับอย่างเดือนละกันอย่างสมมติกุมภาเดือนกุมภาใช่ไหมครับตอนนี้วันที่สิบเก้าอันเนี้ยคือเป็นตัวเตือนเราละกันว่าวันเวลาที่เราเปลี่ยนไส้กรองไปเนี่ยมันคือประมาณไหนหมูเดือนสองวันนี้สิบ สิบเก้าแล้วอ่ะมันก็คือประมาณกลางเดือนหมูก็จะดูว่าอ๋อโอเคสองแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือสองครึ่งนะครับผมเดือนสองครึ่งเดือนเพื่อเราจะได้ดูว่าเพราะไส้กรองตัวเนี้ยมันจะกรองได้อยู่ประมาณสามเดือนนะครับผมก็คือประมาณ หนึ่งพัน ลิตรนั่นเองนะครับก็คือสามเดือนปุ๊บเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเราต้องเปลี่ยนแล้วนะเราจะรู้วันที่ของเรานะครับในการเปลี่ยนไส้กรองของเราตัวนี้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นไส้กรองอยู่ตรงนี้ หมุนนิดเดียวแล้วมันก็เด้งออกมาเลยนะครับเป็นคายเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นฝาแบบนี้ตัวนี้คือตัวไส้กรองตัวไส้กรองจะมีการห่อพลาสติกไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับผม เราต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะครับผมก่อนใช้งานนะหลายๆบ้านเครื่องกรองอากาศหรือว่าเครื่องกรองน้ำอะไรต่างๆนะไอกรองส่วนใหญ่เขาจะห่อพลาสติกมาแบบนี้นะหลายๆบ้านลืมแกะพลาสติกนะใช้เป็นเป็นปีแล้วพวกนี้มานั่งดูอ้าวสุดท้ายที่กรองอากาศมาคือไม่ได้แกะพลาสติกไม่ได้ใช้กรองอะไรเลยนะครับผมก็ห่อมาอย่างดีแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวเครื่องและตรงนี้ก็จะเป็นตัวปล่อยน้ำออกนะครับผมตรงปล่อยน้ำออกเนี่ยเราสามารถปรับระดับได้หมูจำได้ว่าจะมีทั้งหมดสามแบบถ้าเป็นปรับมาตรงที่สามขีดแบบนี้จะเป็นน้ำโดยตรงที่ออกจากก๊อกมาโดยที่ไม่ได้ผ่านเข้ากองก็คือจะเป็นน้ำประปามาปกติเลยจากแท้งน้ำเรามาก็ออกทางนี้ได้เลยแต่ถ้าเราจะให้กองน้ำน้ำไหลออกไปทางน้ำทางกองเนี่ยเราต้องบิดมาที่ตัวสีฟ้าแบบนี้ครับผมเป็นตัวคล้ายๆหยดน้ำแล้วก็ติ๊กถูกแบบนี้อันนี้คือน้ำเนี่ยมันจะไม่ไหลมาตรงมันจะวิ่งไปที่ไส้กรองแล้วก็ออกมาทางช่องของ น้ำกรองนะครับผมส่วนอีกครั้งหนึ่งปุ๊บบิดมาปุ๊บอันเนี้ยจะไม่ผ่านไส้กรองเหมือนกันจะมาออกมาเป็นช่องของน้ำประปาตรงตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นสายเป็นเส้นๆนั่นเองคล้ายๆฝักบัวเป็นน้ำที่มาเป็นเส้นๆเวลาเปลี่ยนไส้กรองก็ง่ายมากครับก็แค่เอาไส้กรองตัวเก่าออกมาแล้วก็เอาตัวใหม่แกะพลาสติกออกแล้วก็ใส่เข้าไปดันเข้าไปจนสุดตัวนี้มันก็จะเป็นเกลียวธรรมดาปกติก็หมุนเข้าไปดันเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนล็อกเพียงเท่านี้ครับแล้วเราก็ใช้งานได้แล้วเดี๋ยวหมูจะพาไปดูขั้นตอนการติดตั้งกับก๊อกน้ำที่หมูจะใช้ในบ้านกันแล้วกันนะครับมาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับอย่าลืมแกะพลาสติกออกจากตัวกรองกันด้วยนะครับตัวฟิลเตอร์นะโอเคก็จะติดไปแบบนี้ครับเสียบไปธรรมดาตรงๆหัวนี้ก็ หมุนเข้าไป ดัน บิด อ๋อจบแค่นี้เลยแล้วก็ตัวนี้มันสามารถยังไม่สามารถต่อเข้ากับตัวก๊อกนี้ได้เนาะเพราะว่าวันนี้หมูจะติดตั้งกับตัวอ่างล้างจานล้างมืออะไรตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เขาก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้แบบนี้นะครับนี่มีให้แบบนี้อันนี้เป็นตัวไข่มั้งที่หมูจำได้อันนี้ก็จะเป็นต่อภายนอกส่วนบ้านหมูจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวหมูลองมาเปิดเอามาแกะไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าของหมูต้องใช้แบบไหนนะหัวก๊อกโดยทั่วไปมันจะมีเป็นเกลียวแบบนี้นะครับเราสามารถบิดมันออกได้เลยนี่แบบนี้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เราก็เอาอะแดปเตอร์ที่ทาง Philips มากับกล่องเนี้ยให้มาเนี่ยเราก็มาเทียบดูเลยว่าของเราต้องใช้แบบไหนของหมูเกลียวน้อยหมูต้องใช้ตัว Type B อันนี้แหละครับผมตัวนี้นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวไว้หมุนตัวนี้ให้แน่นนะครับเราก็เสียบเข้าไปคือในตัวของเกลียวพวกนี้ครับมันจะเป็นเกลียวล็อกแบบนี้มันจะสามารถหมุนเข้าไปแล้วทำให้เราหมุนได้ง่ายๆนะครับผมเพื่อให้เราติดตั้งได้ง่ายที่สุดเพื่อให้แน่นนะตรงเนี้ยมันจะหมุนได้ แต่ผมจำได้ว่ามันง่ายกว่านั้นคือโดยการที่รู้สึกจะดันเข้าไปเฉยๆเลยได้มั้ง อ่าง่ายมากแต่แค่เวลาจะถอดเราต้องบิดตัวนี้เราถึงจะดึงเราต้องบิดนิดนึงเราถึงจะบิดเราถึงจะดึงออกมาได้แต่ถ้าเวลาใส่ เราแค่ดันเข้าไป เฉยๆเลยมันจะดังแก๊กเรียบร้อย อู้ น้ำแรงอ้าวหมูเปิดให้ดูก่อน ว่าก่อนที่หมูจะใส่เครื่องติดตั้งน้ำหมูเป็นประมาณแบบไหน ก็จะมามาแบบนี้เนี่ยมีตะกอนอันนี้คือก๊อกที่มีปัญหาของหมูนะครับคือตัวนี้จะมีตัวกลิ่นกลิ่นสนิมกลิ่นแบบมีตะกอนมาหมูไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหนนะก็อาจจะมาจากแท้งน้ำหมูนี่แหละก็คือน้ำประปาบ้านเรานั่นเองก็เสียบเข้าไปหมูเปิดให้ดูว่าน้ำหมูก็ประมาณแรงประมาณนั้นนะอันนี้ถ้าสมมุติแล้วเราเปิดน้ำแล้วน้ำมันออกทางรูนี้แสดงว่าไม่ผ่านกรองนะครับอันนี้ผ่านน้ำมาตรงๆมันจะมีตัวที่บิดเกลียวตรงเนี้ย บิดเกลียวตรงเนี้ยครับมันจะสามารถเลื่อนไป ถ้าเป็นสีฟ้าแบบนี้ถึงจะเป็นน้ำกรองมันจะออกคนละรูมันจะออกมาอีกรูนึงถ้าเป็นน้ำตรงมันจะออกมาจากรูนี้ถ้าเป็นน้ำกรองหมูบิดสีฟ้ามันต้องออกมาจากรูนี้น้ำตรงนี้โอ้โหมันก็ออกมาแบบนี้นี่เปิดใช้งานครั้งแรกเลยครับมันก็จะมีเป็นเอ่อเขาเรียกว่าผงคาร์บอนแบบนี้อยู่ข้างในเป็นผงสีดำไม่ต้องตกใจเราต้องเปิดน้ำทิ้งเอาไว้เพื่อให้มันไล่น้ำออกมานะครับผมเราเปิดไว้สักพักหนึ่ง ให้ตัวน้ำมันเข้าไปในผ่านไส้กรองแล้วให้มันดันเอาตัวผงคาร์บอนที่อยู่เนี่ยออกมาทุกกรองก็จะเป็นแบบนี้นะของ Philips เป็นแบบนี้หมดก็คือกรองของตัวนี้ก็เป็นแล้วก็เดี๋ยวหมูพาไปดูวิธีการติดตั้งของฝักบัวด้วยก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันแล้วเปิดไว้แป๊บเดียวนะครับผมน้ำตรงเนี้ยมันก็จะใสสะอาดอ่ะแล้วตรงนี้มันมีปรับอีกระดับหนึ่งเดี๋ยวหมูลองดูถ้าปรับอีกระดับหนึ่งเป็นไงอ๋อโอเคเท่ากับว่าตรงนี้ครับจะมีให้ปรับทั้งหมดสามโหมดโหมดที่หนึ่งที่มากับตอนเครื่องเลยจะเป็นน้ำแบบเส้นตรงแบบนี้โดยที่ไม่ผ่านเครื่องกรองนะอันนี้ต้องบอกก่อนถ้าไม่ใช่สีฟ้าผ่านเครื่องกรองจะมีแค่โหมดเดียวคือโหมดสีฟ้าอันนี้คือไม่ผ่านเครื่องกรองจะเป็นเส้นแบบนี้ถ้าผ่านเครื่องกรองจะผ่านอีกรูหนึ่งจะมาเป็นรูฝั่งนี้อันนี้คือผ่านเครื่องกรองถ้าอีกอันหนึ่งไม่ผ่านเครื่องกรองแต่จะเป็นสายน้ำเป็นแบบเป็นคล้ายๆเหมือนฝักบัวแบบนี้นะครับผมแต่ตอนนี้มันแก้ปัญหาหมูได้แล้วตัวนี้ก็คือจะไม่มีตัวตะกอนหรือตัวกลิ่นสนิมเลยแล้วก็มีตะกอนอยู่บ้างเนี่ยถ้าสังเกตว่าอยู่ในหัวก๊อกเก่าเห็นไหมเปิดออกมาปุ๊บมันก็จะมีตะกอนมาแบบนี้เลยไหมครับเห็นปะเป็นตะกอนดำๆอยู่ในเนี้ยเนี่ยคือมันไม่มีทางที่จะไม่มีนะถ้ามาจากน้ำประปาหรือว่าอยู่ในแท้งเรานะเพราะบ้านหมูเป็นแท้งน้ำอยู่ใต้ดินด้วยมันก็จะมีแบบนี้นะครับผมตัวนี้เป็นวิธีการติดตั้งอย่างที่ผมทำให้ดูง่ายมากๆทุกคนง่ายโคตรโคตรง่ายสุดๆโอเคครับเรามาดูตัวถัดไปกันนะครับตัวนี้จะเป็นเหยือกน้ำของตัว Philips รุ่น AWP สองเก้าสามเจ็ด นะครับโถตัวนี้จะมีความจุอยู่ที่ สามจุดสี่ ลิตรนะครับผมเป็นโถที่สำหรับเอาไว้หมูไว้ชงกาแฟชงชาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าบ้านหมูจะกินชาแล้วก็กินกาแฟเป็นประจำกันอยู่แล้วนะครับตัวเหยือกน้ำเนี่ยมันก็มันก็ดีเพราะว่ามันเก็บได้เยอะเนาะมันสามารถใส่น้ำไว้ในนี้ได้ถึง สามจุดสี่ ลิตรเลยนะครับผมเราจะใช้งานมันก็หยิบหยิบจับสะดวกง่ายนะครับผมไม่ต้องไปนั่งรอที่ก๊อกก็เลยเอาตัวนี้ใหม่ตัวหนึ่งเมื่อไงเดี๋ยวหมูมา unbox ให้ดูก่อนแล้วกันนะว่าข้างในกล่องมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับเรามาดูตัวกล่องกันนี่เลยตัวกล่องนะครับผมอ่ะในเนี้ยหมูเพิ่งดูเหมือนกันนะเนี่ยตัวเนี้ยมันมีตัวเลขจับเวลาดิจิตอลให้เราด้วยนะครับผมไปเราไปดูกันดีกว่าในกล่องมีอะไรบ้างโอ้แน่นหนามากโอ้แพ็คมาแน่นหนาปลอดภัยครับมีแบบนี้มีตัวเกาะมีตัวเครื่องมีตัวกรองอ่าแล้วก็มีคู่มือก็คือมาตรฐานครับทุกอันจะต้องมีคู่มือมาให้ในการใช้งานนะหมูแนะนำว่าทุกครั้งก่อนการใช้งานอ่านคู่มือด้วยทุกครั้งก็ดีนะครับเพื่อใช้งานที่ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์ที่สุดอ่านคู่มือไปด้วยก็จะดีกว่านะครับคู่มือของ Philips ไว้ใจได้อยู่แล้วมีภาษาไทยแน่นอนครับผมมีภาษาไทยด้วยนะโอเคเรามาดังดูตัวสินค้าเราโอ้เป็นถุงซิปมาอย่างดีเลยเหยือกน้ำนี่แล้วก็ตัวไส้กรองของเราห่อมาอย่างดีเลยกรองน้ำของเรานะครับผมในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ให้ประมาณนี้ส่วนวิธีการใช้งานเดี๋ยวโบไปถ่ายให้ดูว่ามันใช้ยังไงแล้วก็ตอนแรกเริ่มแรกที่เราจะใช้เราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผมก็ง่ายๆเลยในกล่องเนี่ยหมูแกะกล่องมาให้ทุกคนดูแล้วเนาะแล้วก็ตัวเหยือกตัวเนี้ยมันมี นับเวลาถอยหลัง สามสิบ วันด้วยนะครับผมสำหรับการดูว่ากรองเราใช้ไปกี่วันแล้วนะครับผมก็เซตตรงนี้ได้เลยพอกดค้างปุ๊บมันจะขึ้นมาเลยเริ่มเดินละสามสิบวันกดค้างเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาเนี่ยครับมันจะขึ้นมาเลยเห็นไหมสามสิบวันแล้วคราวนี้มันก็นับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับพอจนถึงครบสามสิบวันปุ๊บเราก็ควรที่จะเปลี่ยนไส้กรองทีนึงนะครับผมก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ที่หมูลงไว้ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับผมก็เป็นไส้กรองแบบนี้ราคาไม่แพงครับผมแล้วก็หลังจากนั้นไอ้ตัวกรองเนี่ยมันก็คืออยู่ในถุงมาให้กับอยู่ในตัวกล่องอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็แกะกล่องมาเนี่ยกรองมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้หมูจำได้ว่าเขาบอกให้เอาไปแกว่งก่อน ตัวเนี้ยตัวเครื่องเนี้ยครับมันจะมีคาร์บอนเหมือนกับตัวตะกี้ที่หมูเปิดทดลองให้ดูคือตัววิธีตั้งตัวเนี้ยจะเป็นเหมือนกันเลยน้ำที่ออกมามันจะเป็นดำๆน้ำเนี่ยถ้าใส่ด้านบนปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะผ่านการกรองลงไปข้างล่างเรื่อยๆน้ำที่อยู่ไปอยู่ด้านล่างก้นเหยือกพอเราใส่น้ำด้านบนมันก็จะผ่านกรองตรงนี้แล้วก็น้ำตรงนี้ก็จะเป็นน้ำที่เราสามารถดื่มได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าตัวกรองตัวนี้มีทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับผมเป็นตัว Micro X Key นะครับผมเป็นตัว นวัตกรรมของตัว Philips เองแล้วครับผมก็จะเป็นแบบนี้เลยเราก็สามารถกรองในกรองหมูกรองจากก๊อกตรงนี้เสร็จแล้วก็มากรองนี้อีกอันเนี้ยมันสามารถดื่มได้เลยนะและแค่ขนาดหมูตอนหมูติดตั้งตัวที่กรองน้ำตรงก๊อกน้ำไปเงี้ยแล้วอะหมูลองมากินน้ำนะหมูยังรู้สึกว่าน้ำรสชาติมันหวานมันอร่อยดีเหมือนกันนะคราวนี้หมูไม่ต้องใช้ขวดน้ำแบบเดิมแบบนี้แล้วหมูว่ามีเหยือกน้ำแบบนี้ไว้ใช้เลย สามจุดสี่ ลิตร สบายๆเลยนะทุกคนสวยงามเป็นของตกแต่งบ้านได้ดูสวยดูหรู สินค้าดูออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะครับโอเคครับตัวถัดไปนะครับผมหลังจากตัวนู้นไปแล้วก็จะเป็นตัวใช้สำหรับฝักบัวนะครับผมจะเป็นตัวรุ่น AWP หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า นะครับผมตัวนี้ไว้สำหรับใช้กับฝักบัวนะครับผมก็คือสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสิวที่หน้าหรือว่ามีผื่นขึ้นที่ตัวอะไรเงี้ยครับผมบางทีมันอาจจะมาจากน้ำประปาที่เราใช้อยู่ก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้หมูก็ใช้กรองของทั่วไปนะไม่ใช่ของตัว Philips นะครับผมหมูว่ามันก็ดีขึ้นแต่เพื่อความมั่นใจของหมูนะครับเอาที่มันชัวร์ๆเลยก็คือไปซื้อของตัวนี้มานะครับผมอ่ะเราจะมา unbox กันดีกว่าเนาะว่าสินค้าตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างเพราะตัวนี้จะมีการกรองทั้งหมดสามชั้นเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปนั่งดูกันนะครับว่าในกล่องมีอะไรบ้างในกล่องตัวกล่องเนี้จะมีบอกไว้เลยอย่างที่ผมบอกไปจะมีทั้งหมดสามขั้นตอนนะครับผมก็คือกรองคลอรีนกรองตะกันกรองอะไรต่างๆสิ่งปนเปื้อนที่มาจากน้ำนะครับผมนี่ครับกล่องด้านในมีโฟมมีอะไรกันกระแทกมาอย่างดีเลยนะครับผม อ่าตัวเพจของเราตัวนี้ตัวนี้คือที่ให้มาอันนี้จะเป็นคู่มือโอเคมีเท่านี้แล้วนะครับผมอ่าไหนดูซิคู่มือมีภาษาไทยไหมแต่เท่าที่หมูดูแล้ว Philips ส่วนใหญ่เป็นแบรนด์ที่คู่กับคนไทยอยู่แล้วเขาจะให้คู่มือที่เป็นภาษาไทยมากับเราอยู่แล้วนะครับผมอ่ามีเป็นภาษาไทยแน่นอนครับผมเขาก็จะมีวิธีการติดตั้งให้แบบนี้ภาษาไทยจะอยู่หน้าหลังๆนะครับผมแบบนี้เลยตัวเครื่องใส่ห่อพลาสติกมาอย่างดีนะครับผม มีน้ำหนักเหมือนกันนะเนี่ยน้ำหนักดีเลยน้ำหนักดีเลยตัวฝั่งนี้จะเป็นเกลียวที่เข้ากับตัวเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมเพราะว่าบ้านหมูมีเครื่องน้ำอุ่นหมูอันเนี้ยเท่าที่หมูดูมาแล้วมันสามารถเอาไอ้ตัวเนี้ยหมุนเข้ากับเครื่องทำน้ำอุ่นได้เลยส่วนอันนี้ก็เป็นน้ำประปาที่เข้ามาจากด้านล่างแล้วก็ผ่านไปที่เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมก็คือกองกองตะกอนกองอะไรต่างๆสิ่งสกปรกต่างๆก่อนที่จะเข้าไปทำน้ำอุ่นแล้วก็ออกมาที่ฝักบัวนะครับผมตัวนี้ใช้กรองอ่ะหมุนแบบนี้เข้ามาก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เหมือนกันเลยเหมือนกับตัวเครื่องกรองน้ำตรงเครื่องอ่างล้างจานของหมูเลยนะตัวนี้ก็คือกรอง แน่นนิดนึงนะครับผมโอเคเป็นแบบนี้เลยนะครับตัวกรองก็จะมีตัวฝาตรงนี้ปิดหัวท้ายก็อย่าลืมเอาออกกันด้วยนะเอาไปก่อนแล้วปั๊บเนี่ยถอดออกกันก่อนนะครับผมแล้วเราก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนเดิมแล้วก็เสียบเข้าไป ไม่มีอะไรยากครับง่ายๆพอเขาออกแบบผลิตภัณฑ์ของ Philips ออกแบบมาให้เราใช้งานง่ายอยู่แล้วนะ แบบนี้ครับแล้วเราก็หมุนกลับเข้าไปกดนิดนึงแล้วก็หมุนเรียบร้อยพร้อมใช้งานแล้วตัวนี้ใช้งานไม่ยากก็ไงเดี๋ยวหมูไปสาธิตวิธีการติดตั้งของตัวนี้ให้ดูแล้วกันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวหมูจะมาดูต่อกับเครื่องทำน้ำอุ่นไว้ให้นะครับสายนี้เป็นสายน้ำที่วิ่งมาจากประปาวิ่งเข้าก่อนเข้าเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็เพียงหมุนอันนี้ออกมาแล้วก็หมุนเข้าไปครับแบบนี้แล้วเราก็สายตะกี้ที่เราถอดออกต่อเข้าที่ตูดตรงนี้แทน เท่านี้ครับเสร็จแล้วคราวนี้น้ำที่ออกจากเครื่องทำน้ำอุ่นก็จะผ่านน้ำก็จะเอาน้ำประปาผ่านกรองตัวนี้ก่อนแล้วก็ค่อยเข้าเครื่องทำน้ำอุ่น ก็กรองเพื่อไม่ให้เครื่องทำน้ำอุ่นตันด้วยเนาะแล้วเราก็ได้น้ำจากเครื่องทำน้ำอุ่นมา โอ้น้ำแรงด้วยนะแค่นี้เรียบร้อยแล้วได้แล้วครับผมใช้งานพร้อมใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมหลังจากที่หมูเอาสามตัวนี้ไปติดตั้งแล้วหมูจะมาสรุปนะครับนะครับผมหลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ Philips ทั้งสามตัวนี้แล้วนะครับผมทั้งตัวเหยือกน้ำตัวเครื่องกรองน้ำที่ของฝักบัวแล้วก็เครื่องกรองน้ำของก๊อกน้ำนะครับก็รู้สึกได้เลยนะครับผมว่าปัญหาต่างๆที่หมูเจอนะครับผมมันถูกแก้ไขโดยสามตัวนี้ได้เลยนะครับติดตั้งก็ง่ายราคาก็ไม่ได้แพงนะครับผมก็เป็นผลิตภัณฑ์ของ Philips อีกสามตัวนี้ที่หมูแนะนำนะครับมันใช้ดีจริงๆแล้วก็เลยมาบอกให้กับทุกคนรู้นะครับผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยน้ำที่เราดื่มน้ำที่เราใช้มันเป็นอะไรที่สำคัญต่อร่างกายนะครับผมก็สำหรับคนที่รักสุขภาพแล้วก็ต้องการความสะอาดก็หมูแนะนำให้เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Philips นะครับผม Philips Water ทั้งสามตัวนี้เลยนะครับหมูจะทิ้งลิงก์ของทั้งสามตัวนี้ไว้ในใต้คลิปนะครับผมก็ยังไงลองเข้าไปดูแล้วก็กดเลือกสั่งซื้อได้เลยนะครับผมแล้วก็ในช่วงต่างๆช่วงแคมเปญอย่างช่วงวันที่ยี่สิบห้าก็จะมี Payday มันก็จะมีโค้ดส่วนลดที่เราสามารถใช้ได้เพิ่มเติมอีกนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูช่องทางต่างๆของทางออนไลน์ได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้หมูขอตัวลาไปก่อนนะครับผมยังไงรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องหมูลงทางด้วยนะครับผมก็จะทำคลิปดีๆแล้วก็แนะนำสิ่งของดีๆที่ใช้ภายในบ้านแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับผมยังไงรบกวนช่วยกดติดตามกันด้วยนะครับยังไงวันนี้หมูขอตัวลาไปก่อนนะครับผมทุกคนไปแล้วครับสวัสดีครับ